Walgreens ค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้กบจะพาทุกคนมาเดินที่ Walgreens นะคะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ย Walgreens เนี่ยกบอยู่ที่นี่มา10กว่าปีกบเคยเข้าน่าจะประมาณแค่2ครั้ง แล้วก็ ยังไม่เคยพาทุกคนไปเดินข้างในเลยนะกบก็ถือโอกาสวันนี้มาเดิน Walgreens นะคะทุกคนแล้วก็จะพาทุกคนไปเดินข้างในนะว่าเป็นยังไง เมื่อก่อนกบจำได้กบมาแค่แบบว่ามันนานมากเนาะไปซื้อแค่ แต่กบเห็นว่ามันมีหลายหลายอย่างมากในขายที่ Walgreens มันก็คล้ายๆกับ CVS แต่ Walgreens เนี่ยกบความรู้สึกของส่วนตัวนะกบมองว่ามันใหญ่กว่าหรือเปล่ากบไม่แน่ใจแต่ที่กบเห็นก็คือใหญ่กว่า CVS เนาะแล้วก็ ครั้งก่อนหน้าที่กบบอกกบแค่เดินไปซื้อยานะทุกคนแต่กบเห็นมองเห็นว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างมันน่าอยากจะเอามาบอกเล่าออกมาแชร์นะไปก็เลยแบบวันนี้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูดีกว่าไปกันเลยค่ะข้างหน้าเนี่ย นี่ข้างหน้าเรานี่เอง ทุกคน นี่ International ร้านจีนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ Home Depot อยู่ตรงนี้ที่กบพาทุกคนมาซื้อต้นไม้เนาะไปเข้าไปข้างในกัน นี่ข้างในโหเห็นไหมกบบอกแล้วว่า ทุกคน มันมีหลายโซนแต่กบนี่สนใจโซนนี้ ทุกคน แต่เมื่อก่อนมันไม่ได้อยู่ในตู้แบบนี้นะตอนนี้อเมริการู้สึกว่าทุกที่จะอยู่ในตู้แบบนี้เยอะมากทุกคน ทุกคนกบจะดูแป้งอันนี้แต่ว่าดูราคาแล้ว18 เหรียญ19 เหรียญเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไป Target ไหมใช่ไหม
เราค่อยไปเดิน Target แต่ว่าพาทุกคนมาเดินนี่ก่อนไป ฝั่งนี้ก็จะเป็น makeup ต่างๆทุกคนโอ้มีหลาย มีเยอะมากมีหลายแบบหลายยี่ห้อมากฮะ น้ำหอมเหรอเดี๋ยวค่อยมานี่ก่อนไปนี่ทุกคนเราอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเล็บโอ้ที่รัก เล็บ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนอะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเมคอัพต่างๆทุกคน ก็บอกแล้วว่ามันใหญ่มาก แล้วฝั่งนั้นอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก แปรงปัดคิ้ว พวก powder ต่างๆพวกแบบเมคอัพพวกอุ้ยดูขอดูนี่ก่อนผ่านไม่ได้เลย ผ่านไม่ได้เลยกบเนี่ยเป็นคนชอบ
ไม่หอม
แบบว่ามีมากกว่าที่อื่น
Target
มีมากกว่าเดี๋ยวกบขออนุญาตดูก่อนนะทุกคน โอเคปะเดินไปอันนี้ก็จะเป็นสีทำผมทุกคน แต่ที่กบมองเห็นนะ อันนี้ ก็คือราคาจะแอบแรงกว่า กว่าร้านอื่น เออ ราคาจะแอบแรงกว่าร้านอื่น แต่เรามีโค้ดลดส่วนลดอยู่ แต่เราก็ดูไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นของที่เดินทางเนาะที่เรา หนูอยากได้ขวด อ๋อ small size ที่รัก ของเดินทาง เราเอาอันใหญ่ของเราขึ้นเครื่องบินได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่เอาน้ำ
เป็นโพด
เอาเป็นเจล
เจลอ๋อ
นี่ก็สวย
นี่หนูอยากได้แบบนี้ หนูอยากได้ขวดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ที่แรกหนูอยากได้ขวด เอาไปใส่ยาขาวของหนูอ่ะ
แล้วมีขวดเล็กๆเป็นตัวอันนึงใช่ปะก็อย่าง
อันนั้นไม่อันนี้มันเป็นโฟมนะ นี่มันเป็นขวดทุกคน หนูอยากได้ขวดที่ปิดฝา แล้วใส่ยา กบ นี่ไงอยากได้ขวดแบบนี้ พอดีกบต้องกินยาธาตุนะเวลากบนั่งเครื่องนานๆทุกคน ยาธาตุนี่ไง โห โห ทุกคนกบซื้อไอ้นั่นดีกว่า เป็นแบบนี้แหละยี่ห้อนี้ดี อันนี้ยี่ห้อนี้ดีนะ ทุกคนรีบ อันนี้ยี่ห้อนี้ดี ชุ่มชื่นปากดี โอเค เดี๋ยวกบจะแพนกล้องไปอู้ ที่รัก ขวดเล็ก เอาขึ้นเครื่องบินได้
โอเค
อันนี้ ล้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวกบจะแพนกล้องมาให้ดูนะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวกบจะพาทุกคนไปเดินซอยนี้ ทุกคนทำไมราคาแตกต่างมาก อันนี้เป็นผ้าเช็ดมือ เป็นเปียกๆกบอยากได้แบบนี้แหละ แต่ว่าแพงเกิน เดี๋ยวกบจะไปดู นี่ไงมันเป็นแพ็คแบบนี้ก็ดีนะนี่ โอ้ นี่ ใส่อะไรลงไปในนี้2 เหรียญกว่า เป็นคล้ายๆใส่นี่ไงที่รักใส่คล้ายๆที่รักนี่
เราไหนไม่รู้หรอก
โอ้อันนั้นโฟมล้างหน้าเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
นี่
ใช่โฟมล้างหน้าไหม
ทีวีไหมตรงไหนผมไม่ตอนเมื่อกี้
อันนี้อ๋อ body wash อันนี้ body wash ไม่ใช่
อะไรไม่รู้หรอก
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ อันนี้เหรอ อันนี้อะไร
นะครับ
dry screen อันนี้ผิวทาโลชั่นใช่ไหม มันก็เกินอยู่ดีแหละ มันได้แค่100ไง
นี่ไง
ใช่ปะอันนี้เกินไหมนี่
เอ็น
ไม่เกิน ไม่เกิน อันนี้มัน59 ml แต่ห้ามเกิน 100 ml ขวดต่อขวด เดี๋ยวกบจะดูก่อนนะทุกคน ได้ละอันหนึ่ง คุณน้ำนะ มีกระเป๋าใบหนึ่งไม่ล็อก
เอาไหม
ไม่ ไป
เอาไหมไม่เอาใช่ไหมไม่มีที่จี้เนาะ
เออวางไว้ตรงนี้ เออ ไปจี้ดูอ่ะ ที่รักก็หาที่จี้ โอเค เราจะเดินเข้าไปในซอยนี้ นี่ไง
เอาไหม
นี่ไงที่รักแพ็ค แต่ว่าเธอต้องซื้อ2อันเธอจะได้ราคานี้
2 10
นี่ไง มันเป็นแบบนี้ทุกคน ขวด เออสำหรับเดินทาง
เอาไป
นี่หนูอยากได้ขวดแบบนี้ หนูเคยมีไหม ที่รักหนูเคยมีไหมที่บ้าน นี่เคยมีไหม หนูอยากได้ขวดแบบนี้สำหรับใส่ยาขาวของหนูใส่ยาธาตุน้ำขาว มีไหม
Travel barber surfer barber ซื้อไปเลยไม่ต้องเฟอร์วอลมาร์ทหรอก
<laughs> เปิดโรงแรมบอกซื้อไปเลยเธอดูราคาก่อน
ไม่มี
นี่ไง
นั่นแหละ นั่นแต่รองเท้าบอก
แปะขา
ขา เจ็บคอเลสเตอร์มันขาคอเลสเตอร์มันแตกขาแตก
แปะข้างหลัง อ๋อขาแตก รองเท้ากบมันกินเท้าของกบอะทุกคน เดี๋ยวกบจะหาก่อน อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกรองเท้าพวกยาต่างๆ กบจะบอกทีละซอย ซอยฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก นี่ ครีมอาบน้ำพวกอะไรต่างๆ ทุกคน เห็นไหม แต่ว่าปัญหาคือไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่หมายความว่าหลายที่นี่ไงที่รักเช็คนี่ อ๋อเฮลอันนี้ให้เขาช่วย โอเค หรือว่าเราจะซื้อนี่ไหมที่รัก ที่รักซื้อไหมที่รักนี่ ที่รักลูก
นี่แตก
นาด ซื้อไหม
เอาเลย
ที่ตรวจท้อง
ไม่รู้
<laughs> ไม่มีวาสนาหรอกทุกคน นี่ก็จะเป็น โซน ยาน้ำยาแปรงฟันปลาแปรงฟัน ล้างมือโอ้แต่ว่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่หมายถึงว่าทุกที่เป็นแบบนี้หมดเลยทุกอย่างอยู่ในตู้ค่ะแต่บางอย่างก็อาจจะอยู่นอกตู้แต่บางอย่างก็อยู่ในตู้ โจรเยอะใช่ไหม โจรเยอะใช่ไหมปะ ที่รักปะไม่เอาหรอกปะ
ไม่เอาบอก
เออ
ไม่เอาไหม
ดูราคาฉันก็ไปหาดูให้มันถูกๆอันนั้นที่รักเช็คได้ไหม
ไม่เอาใช่ไหม แต่นี่เกี่ยวกับเพื่อเดินทางนะทุกสิ่งทุกอย่างทำเดิน
อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมทุกคนนี่ขนมแบบนี้ทำเอง ถ้าทำเองก็สุดยอด อยากกินแบบนี้บ้างอยากไปแคมปิ้ง เสียบไม้แล้วย่าง สรุปแล้วก จะได้แค่นี้เหรอ เดินไปเรื่อยๆ อยากได้เล็บนั่นแหละแต่ราคากบว่าไปซื้อที่อันนั้นดีกว่า ไปซื้อที่ อ๋อมีสเปรย์ด้วยนะ ที่นี่อ่ะอเมริกาเนี่ยกันแดดก็คือ70มากที่สุดมีคนพูดบอกว่าอเมริกา กันแดดมากที่สุด70บางประเทศให้แค่40 30ใช่ แดดที่นี่แรง ฮะ <laughs> มีแว่นตาเด็กด้วยทุกคน beauty เนี่ยฝั่งนู้นเขาบอก beauty โซนที่กบพาทุกคนไป อู้มีตุ๊กตา มีของเล่น 50% off ที่รัก summer มีอะไรไหม มีอะไรลดอีกไหม โอ้อันนี้ summer ไหม ไม่ 50% ไหนบ้าง อันไหนบ้างที่เป็น 50% 50% อันนี้อะไรที่รัก นี่อะไร อ๋อที่บัวรดน้ำเหรอ แค่นี้ 50% summer แล้วก็จะเป็นขนมเป็นตุ๊กตาโอ้ เอาไหม10 เหรียญ มีอันนี้ของเด็กด้วยนะ โอเคปะไม่มีอะไรทุกคนกบได้แค่หนึ่งอย่างให้คุณอำนาจไปจ่ายตังค์ ใช้เงินสดนั่นแหละ
เหลือแค่
อุ้ยแค่4 เหรียญไม่ต้องโปรโมชั่นหรอก ไปโอ้น่ารักมากเลย อุ้ยน่ารักอ่ะที่รักเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป ที่รักน่ารักมากเลยดู คิ้วอ่ะ ที่รักดู ที่รัก ที่รักดู ข้างหลังนี่ดูดีน่ารักไหม ตัวเท่าไหร่ตัวละ4 เหรียญ โอ้ยน่ารักอ่ะ นี่ ทุกคน โอ้ยตัวนี้น่ารัก ไปโอเค ไปจ่ายตังค์ ผมก็จะกลับแล้วทุกคนผมจะไปตลาดต่อ นี่กบยังถ่ายให้ไม่หมดนะมันเยอะมากฝั่งนี้ก็จะเป็นโฟโต้ มีรูปด้วยโอ้โหสุดยอดเลย ฮะ เอาไปนึง แข็งเหรอ แล้วคุณอำนาจไปจ่ายตังค์ แบบนี้ก็ขายได้เนาะหนูเห็นร่วงเต็ม แต่ต้นไม้บ้านเรา ขายได้เนาะ โอเคบ๊ายบายคุณอำนาจ บ๊ายบายค่ะ